สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแปลง ข้างคลอง แปลงข้างคลองเนี่ยเป็น789ทั้งหมดเลยนะครับ การทำข้าวโพดหน้าฝน มันจะแตกต่างนะครับ มันจะมีขั้นตอนที่ ผิดเพี้ยน ไปกว่าขั้นตอนปกตินะครับ ที่บอกว่า มีรองพื้นบ้างละนะครับ เช่นใส่ปุ๋ยนะ มีรองพื้นบ้าง มี 30 วันต้องปุ๋ย2รอบ 45 วันปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ ความแตกต่างก็คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คืออะไรครับ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือฝน พยากรณ์อากาศครับ คุณดูครับ อันนี้คือ 5:30 แล้วนะ ฟ้าฝนแจ่มใสไหม ฝั่งนี้นะ แล้วพามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ ตกแน่นอนนะครับ ฝน เราไม่อาจควบคุมได้นะครับ ถ้าเรา ตัวอย่างเช่นฉีดยา นะ วันนี้เรา ได้เวลาฉีดยา แต่เราฉีดไม่ได้ทำไง ฝนตกชุกนะครับ เดินเข้าไม่ได้ เดินเข้าไปไม่ได้ ถ้าข้าวโพดเราทำน้อยๆ 3 ไร่ 4 ไร่นะครับ ไม่เกิน 5 ไร่เนี่ยก็ เดินหล่มได้อะไรเงี้ยนะครับ ความแตกต่างของหน้าฝนนะครับ เกือบทุกวิธีเลยที่เรา จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเขานะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย นะครับ อันดับต่อไปผมยังไม่ใส่นะ ผมจะฉีดยาหญ้าก่อน คุณเห็นไหมครับ คุณเห็นหญ้าไหม นี่คือความน่ากลัวนะครับ เวลามองไปเห็นหญ้ามันหลอมๆแหลมๆหลอมๆแหลมๆเดี๋ยวก็แม่งฉีดก็ได้ เดี๋ยวมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราปล่อยนะครับ ถ้าเราปล่อยนะ มันจะ รกแน่นอน ครับ เพราะว่าอะไร ปุ๋ยเรายังไม่ได้ใส่ ฝนก็ตกตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแก้ปัญหาโดยการเก็บยาหญ้าให้ดี ความสำคัญของทำการทำหน้าฝนนะครับ พื้นที่ถ้าเราปรับได้ 2ก็คืออะไรครับ สิ่งที่สำคัญกว่าการเลือกเมล็ดพันธุ์ ก็คืออะไรครับ หญ้าครับ เราต้องเก็บหญ้าดีๆ อาทิเช่น เวลา เราไถปั่นหยอดเนี่ยนะครับ มันมีความชื้นหญ้าไม่ตายแน่นอน พอเวลาเราหยอดไปปุ๊บนะครับ หญ้านะครับ เช่นหญ้าแห้วหมูนะครับ หญ้าดอกโขนหญ้าอะไรเนี่ย หญ้าปากควายหญ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาขึ้นมาพร้อมกับข้าวโพด เราจะทำยังไง เราจะดาย สมมุติเราทำวิธีดายนะครับ ลองเดี่ยว60เดี๋ยวก็ดายละ เราไม่ต้องฉีดยาหญ้าหรอก เราไม่ต้องฉีดยาคุม เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราฉีดแค่ยาหนอนฮอร์โมนจับไปเฉยๆ ผิดแล้ว คุณคิดผิดนะครับ ถึงเราจะได้ก็ตาม ถึงเราจะได้ก็ตามนะครับ เราต้องฉีดยาฆ่านะ ถ้าเกิดว่า หญ้าขึ้นมาพร้อมกับข้าวโพด อันนั้นคืออันตราย อันนี้ขนาดหญ้ายังไม่ขึ้นมาพร้อมข้าวโพดนะยังรกขนาดนี้ คือถ้า ข้าวโพดเนี่ยพองอกแล้วเนี่ยหญ้าเริ่มขึ้นนะครับแห้วหมูบ้างละอะไรบ้างละหญ้านะ เราต้องฉีดยาคุมฆ่าประมาณ 13 วันนะครับ แต่ที่เราจะฉีดยาเนี่ยตอนนี้หน้าฝนนะครับ ยาหนอนก็ เราจะฉีดประมาณ 10 วัน 8 วัน 10 วันถูกไหมเราให้เรามันเลื่อนๆไปนะครับ เกือบประมาณไม่ถึง 15 ประมาณ 13 12 วัน 13 วัน ให้หญ้ามันโตหน่อย แล้วก็ให้ข้าวโพดเขาโตอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะฉีดยาคุมฆ่า ถ้าฉีดยาคุมอย่างเดียวมันไม่อยู่ครับ หญ้ามันขึ้นแล้ว เข้าใจไหมครับ พอเราฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ พวกคาราลิสเมอร์เทคอะไรพวกเนี้ย นะ ถ้าเป็นตระกูลแห้วหมูนะ ชุดใหญ่แบบชุดเจียไต1,300 1,400 1,500เนี่ยไม่อยู่ไม่มีทางนะครับ หญ้าแห้วหมูเนี่ยไม่อยู่ไม่ตาย แต่ถ้าเป็นหญ้าอื่นหญ้าปากควายหญ้าขนหญ้าอะไรพวกเนี้ยประเภทพวกใบกว้าง ที่ไม่ใช่แห้วหมูเนี่ยนะครับ ตายหมดถ้าเป็นชุดใหญ่นะครับ สามารถฉีดทับข้าวโพดได้ตั้งแต่ 5 วันขึ้นไป พอข้าวโพดเริ่มงอกฉีดทับได้เลย ถ้าเกิดว่ามีหญ้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกคาราลิสเมอร์เทคอะไรพวกนี้เราต้องให้หญ้ามันโตขึ้นก่อนให้มันเลยคืบไปให้มันเลย 10 เซน15 เซนนะครับ ให้ข้าวโพดมันโตนะครับ ประมาณ 4 ใบประมาณนั้น3ใบ4ใบเนี่ยเริ่มที่จะฉีดได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูส่วนผสมของยานะครับ ถ้าเกิดว่าข้างขวดเนี่ยผสมนะครับ1ลิตร ฉีดได้ไม่เกิน3ไร่ แต่นะครับ แต่ ถ้าเกิดว่าข้าวโพดมันเล็กเกินไปเนี่ย เราอยากจะฉีดมันทำยังไงอ่ะ มันฉีดได้ครับ แต่เราต้องคูณ2ของไร่ ขึ้นไปนะครับ ปกติเนี่ย12ไร่ผมจะฉีดอยู่ประมาณ4ถึง3ถึง4ขวดนะครับ พวกคาราลิสนะ ตอนนี้ผมใส่แค่2ขวด แล้วเหลือด้วย ยาเหลือด้วย คือเราต้องลดปริมาณลงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า1หญ้าเขายังไม่โต2ข้าวโพดเรานะครับข้าวโพดเรายังไม่โตนะครับ เดี๋ยวยอดมันจะขาวหมดเลยนะ ถ้าเราฉีดมีโซไลโอบวกอาร์ทาซินเนี่ยหญ้ายอดมันจะขาวครับ มันจะขาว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 นะ แล้วมันจะ ข้าวโพดเนี่ยมันจะย่อย ถ้าต้นเล็กเกินนะ ยอดขาวแล้วมันย่อยตายไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าต้นโตมันก็จะชะงัก นะครับ มันจะชะงักการเจริญเติบโต อ่ะคุณมาดูนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดแปลงข้างคลองนะครับ789นะครับ ขึ้นอยู่ประมาณ 60-65%นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มีฉีดยา3รอบแค่นั้นเอง ฉีดยา3รอบ มีให้น้ำประมาณ2รอบนะครับ จนถึงตั้งแต่ร้อนๆอ่ะ เราก็ขึ้นมาเนี่ย เราขึ้นมาประมาณนี้เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวพอฝนทิ้งช่วงอีกประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยฝนก็จะทิ้ง หรือว่ามันปล่อยระยะให้เรา หรือนะครับ ฝนตกทุกวัน แต่เขาไม่ได้ตกเช้าถึงกลางวันนี่นะครับปกติแล้วฝนนะก็จะมาช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย 5:30 6 โมงเนี่ยประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเราฉีดยาหญ้าครึ่งวันครับ เก็บร่องเนี่ยครึ่งวันครับ เราใช้เวลาครึ่งวันเนี้ยครึ่งเช้านะครับฉีดยาหนอนก็ได้ฉีดยาหญ้าก็ได้แล้วพอเลยครึ่งวัน นะครับ เป้ แบต ก็ยังไม่หมดหญ้าก็ยังไม่หมดให้เลิก ไม่เกินบ่ายโมงนะครับเลิกเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่ายาหญ้าที่เราฉีดไปนะครับก็คือเผาไหม้กลูโคฟิเนตแอมโมเนียนะครับผสมยูเรียนะครับ1ถัง200ลิตรก็ผสมสักโล2โลพอยูเรียนะแล้วก็มีจับใบสัก100 200ซีซีนะครับถ้าเป็นตัว40-50 บาทลิตรละนะครับจับใบนะ ก็ใส่อยู่ประมาณสักครึ่งลิตรก็ได้นะ ถ้าเป็นตัวแพงๆก็อยู่มา100ซีซี200ซีซีนะครับ มีประมาณนี้เสร็จปุ๊บเที่ยงบ่ายโมงแล้วหยุดเลยนะครับหิวข้าวหยุดเลย เดี๋ยวนะครับ พวกตัวยาพวกนี้เผาไหม้พวกนี้นะครับ พอเราฉีดไปเนี่ย โดนตรงไหนเดี๋ยวมันก็ตายตรงนั้นนะครับให้ต้นหญ้าเนี่ยเขาได้ดูดซึมให้มันซึมเข้าไปในใบบ้างให้มันซึมเข้าไปในใบหญ้า ถ้าเกิดว่าเราฉีดมายันเย็นเลยเนี่ยตอนนี้ค่อยหยุดเนี่ยไม่ได้นะครับมันต้องทิ้งระยะอยู่ประมาณสัก3ชั่วโมง ยาหญ้านะ ยาหนอนอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ฝนตกเลยหนึ่งนะครับ ยาหญ้าอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งยาหนอนอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งยาหญ้าประมาณ3ชั่วโมงนะครับให้มันเห็นผล เกิน 70% ผมไม่ได้บอกว่า 100% นะไม่ว่าเราบอกว่า100ตายแน่นอนยาหนอนตายแน่นอนฉีดฝนโน่นนี่ไม่ใช่ ประสิทธิภาพสูงสุดเลย 80% นะครับ 70-80 ลดลงมาแล้วแต่นะครับอย่าง หน้าฝนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรามีโดรนนะถ้าเรามีโดรนแล้วโดรนแบบฝีมือหน่อย เราฉีดยาเตียไตเลยครับถ้าเรามองดูแล้วว่ามันไม่มีแห้วหมูหรือว่า ยาหญ้าที่เอามาฉีดเนี่ยมันมีหลายตัวนะครับ 3-4 ตัวมีหลายตัวมากๆนะครับหนึ่งก็คือยาคุมอะไรอาราซินนะยาฆ่าพวกคาริมาเทคก็อยู่มีโซไตโอนใช่ไหม แต่พวกของพวกเจไตเนี่ยจะไม่ใช่อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา มีทุนหน่อยนะครับมีทุนหน่อยเราไม่ไล่ลองเราก็สามารถเอาโดรนเนี่ยฉีดลงไปได้เลยเพราะว่าข้าวโพดมันขึ้นแค่ 60-70% มันไม่หนาขนาดนั้น โดรนสามารถเป่าลงนะครับเป่ายาหญ้าลงได้เลยนะครับแล้วก็ย่อก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าฉีดพวกคาราดิเมอร์ทิกไม่ต้องฉีดครับเอาเผาไหม้มาฉีดดีกว่า ใช่ไหมอย่าง10ไร่อย่างเงี้ยถ้าฉีดคาราดิเมอร์เทค ฉีดไปเนี่ยนะครับข้าวโพดอานะเขาเอาข้าวโพดขาวเลยนะ ถึงเราจะฉีดก็ตามนะครับ10ไร่เราใช้ประมาณ4ขวดใช่ไหมถ้าต้นข้าวโพดโตๆแบบเนี้ย 3-4 ขวดขวดหนึ่งเท่าไหร่350 300 350ยา ยาคุมค่าข้าวโพดนะครับ ก็ 1,000 แล้วใช่ไหมประมาณพันขึ้นอ่ะ แค่ตัวยานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเผาไหม้ไม่เกิน400เนี่ยนะลิตรละ400เนี่ยก็ซื้อแค่2แกลลอนนะครับ4ลิตร4ลิตร2แกลลอนก็8ลิตร10ไร่เนี่ย8ลิตรเนี่ยสบายๆนะค่าฉีดก็อยู่ ถ้า8ลิตรก็อยู่ประมาณถัง2ลิตรใส่2ลิตร ก็อยู่ประมาณ3ถังละ300อ่ะ 1,200นะครับค่าฉีดนะ10ไร่ถ้าเกิดว่าเอาโดรนมาฉีดก็อยู่ประมาณ500 600นะครับถ้าไร่ละ100ก็1,100ใช่ไหม ค่าแรงก็แทบจะไม่ต่างกันแล้ว หรือถ้าเป็นที่นี่นะครับไร่ละ50ค่าแรงฉีดยาหญ้ากับโดรน ก็ห่างกันครึ่งนึงนะครับแต่เรายอมเสียอีก500เพื่อที่จะ ไล่ร่องนะครับ อาจจะฉีดยูเรียแต่มันเก็บ คำว่าฉีดโดรนนะครับฉีดโดรนเก็บหญ้านะฉีดกาดนะ กับฉีดไปทีละร่อง เราเพิ่มแค่500เราฉีด ได้ทุกร่องทุกร่องทุกร่องเนี่ย เราจะแลกกับ มันจะมีข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าเรา พูดถึงเรื่องเรื่องนึงเนี่ยมันก็ครึ่งวันก็ไม่จบนะครับอันนี้ก็พูดโดยรวม ถ้าเราฉีดนะครับข้อเสียของการเผาไหม้ก็คือมันจะทำให้ข้าวโพดชะงัก แต่ข้อดีคือการเก็บหญ้าเกือบหมดเลยเกือบ 100% นะครับได้เกินกว่า 90% แน่นอนถ้า คนฉีดมัน ฉีดได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก ฉีดกาดนะครับช่วงนี้ผมก็จะฉีดกาดกันนะก่อนหน้านี้ประมาณ4วัน จะเอาโดรนหรือว่าคนฉีดกาดไปเลยยาย่านะครับพวกโมเทคก็แล้วแต่แล้วก็ชุดเจียไตก็แล้วแต่นะครับ แต่หน้าฝนไม่มีทางอยู่ครับถ้าเป็นหน้าหนาวผมก็จะฉีดกาดเหมือนกันนะ หน้าหนาวก็จะฉีดกาดได้อยู่หน้าร้อนได้อยู่นะครับแต่หน้าฝนไม่ควรนะครับต้องไล่ร่องผมต้องไล่ร่อง เนาะฝนมาแล้วครับนี่มาทุกวันนะครับ มาทุกวันเมื่อเช้าก็ตก แปรปอยแล้วก็มาตกประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ก็6 โมงก็มาตกอีกแล้วนะอันนี้น่าจะตกเยอะนะครับนี่ นะประมาณนี้นะครับ เนาะ ส่วนแปลงข้างบนนะครับแปลงข้างบนเนี่ยเก็บยาหญ้าช้าไปหน่อยนะครับ หญ้าเขาแก่แล้วแล้วก็คนงานก็ผสมลิตรเดียว นะผสมลิตรเดียวมันก็เลย มันไม่อยู่นะครับขอบๆนะข้างในไม่มีหญ้านะครับ เนาะโอเคนะครับก็ใครสงสัยสอบถามแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ